สวัสดีครับทุกคน KJ WINGMAN นะครับก็ตามหัวข้อคลิปเลยครับก็คือมันจะมีคำถามยอดฮิตอยู่อีกคำถามหนึ่งที่ผมมักจะเจออยู่เรื่อยๆจากเด็กวัยรุ่นบางคนละกันที่เขาเดินเข้ามาถามต่อหน้าเนี่ยแล้วก็เม้นใต้คลิปอะไรพวกนี้คลิปตีลังกาของผมที่อยู่ในช่อง YouTube อะไรพวกนี้ก็คือพี่ครับอยากตีลังกาได้แบบพี่อยากทำได้แบบพี่มั่งจังเลยแต่ผมกลัวทำยังไงดี ก็ถ้าจะให้ตอบตรงๆเลยนะแบบไม่ต้องสร้างภาพใดๆเลยนะก็คือถ้าคิดจะเล่นกิจกรรมเหล่านี้ผาดโผนพวกนี้แล้วเริ่มต้นด้วยความกลัวซะแล้ว ไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องทำนี่พูดตรงๆเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำครับอย่าเพิ่งหาว่าผมกวนตีนนะอันนี้ผมพูดจริงๆก็คือถ้าคุณคิดจะเล่นกิจกรรมพวกนี้ตีลังกายิมนาสติก freerunning อะไรผาดโผน extreme พวกนี้ทั้งหลายอ่ะถ้าคุณคิดจะเริ่มเล่นกิจกรรมพวกนี้แล้วกิจกรรมพวกนี้มันมีความอันตรายอยู่ในตัวมันอยู่แล้วครับต่อให้คุณมีครูมีโค้ชดูแลอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็เวลาตอนที่คุณซ้อมเนี่ยคุณไม่เล่นบนปูนเลยคุณมีเบาะมีสนามหญ้านุ่มๆแล้วแบบด้วยสถานที่อ่ะคุณ safe เต็มที่เลยแต่ ขึ้นชื่อว่ากิจกรรมเหล่านี้อุบัติเหตุ มันมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วต่อให้คุณจะระวัง 100% เต็มไม่ว่าจะยังไงอ่ะเล่นกิจกรรมพวกนี้มันจะมีอุบัติเหตุที่มันเกิดจากสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลายกตัวอย่างง่ายๆสักท่าหนึ่งก็ได้อะตีลังกากลับหลังหรือตีลังกาหน้าอะไรพวกนี้ผมเนี่ยถ้าจะให้พูดแบบไม่เกินจริงเลยนะอะตลอดชีวิตมาที่ผมเล่นพวกนี้มาแล้วก็เดินสายอาชีพเนี้ยผมทำมาเป็นแสนกว่ารอบแล้วมั้งครั้งที่ 101,000 ผมอาจจะพลาดก็ได้อาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างร่างกายไม่พร้อมสมาธิไม่ดีต่อให้ทำบนเบาะด้วยอะเบาะดันยวบไปทำบนสนามหญ้าตรงสนามหญ้าตรงนั้นมันก็อาจจะมีหลุมที่เรามองไม่เห็นอีกเห็นป่ะอุบัติเหตุจากกิจกรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแค่ต่อให้คุณระวังตัวโอเคมันก็อาจจะไม่ได้เกิดแบบหนักมากหรอกแต่มันอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากปัจจัยที่คุณควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับต่อให้คุณระวังตัวแบบ 100% เต็มจริงๆแต่ก็วนกลับไปที่คำนี้ว่าขึ้นชื่อว่ากิจกรรม extreme เหล่านี้ทั้งหลายมันมีความอันตรายอยู่ในตัวอยู่แล้วมันไม่ต่างอะไรกับเรื่องนี้เลยคล้ายๆกับคุณบอกผมว่าคุณอยากมีกล้ามอยากมีกล้ามเป็นนักเพาะกายเลยแต่กลัวปวดกล้ามเนื้อ คุณนึกออกใช่ป่ะมันจะแนวๆเงี้ยก็สรุปให้เลยครับถ้าเริ่มต้นด้วยความกลัวซะแล้วไม่ต้องทำครับกับกิจกรรมพวกนี้แล้วก็อีกข้อนึงนะครับที่อยากจะบอกมากเลยตัวผมอ่ะผมจะไม่พูดคำพูดขายฝันพวกนี้ด้วยนะไอ้ประเภทที่ว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ใจอย่าไปกลัวทำไปเลยทำให้เต็มที่ไปเลยผมถามหน่อยนะถ้าคุณจะเล่นกิจกรรมเหล่านี้แล้วคุณเริ่มต้นจากความกลัวอยู่แล้วว่ากลัวกล้าๆอยู่แล้วแล้วก็ไปเชื่อคำพูดเหล่านี้เอ้ยอยู่ที่ใจทำไปเลยคุณไปทำจริงๆแล้วเกิดการบาดเจ็บขึ้นมา ใครรับผิดชอบครับคุณจะมาบอกว่าอ้าวก็คนพวกนี้เขาพูดไงคนพวกนี้เขาพูดว่าเฮ้ยก็เขาบอกอยู่ที่ใจเราก็เลยทำเขาปัดความรับผิดชอบแน่นอนครับแล้วเขาจะด่าคุณกลับได้ว่าใครบังคับให้มึงทำอ่ะก็ทำเองถูกป่ะ ฉะนั้นสรุปเลยนะครับผมจะบอกกับทุกคนเสมอที่มาเรียนกับผมหรือแม้กระทั่งบอกผ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้ว่าตราบใดที่คิดจะเล่นกิจกรรมพวกนี้ให้หาครูหรือหาคนที่เขาเชี่ยวชาญพวกนี้จริงๆเรียนกันตัวต่อตัวเลยครับผมบอกให้เลยนะไอ้คลิปตีลังกาที่ผมทำคลิปสอนไว้อยู่ในช่อง YouTube เนี่ยมันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งแหละครับมันไม่ได้ 100% เต็มหรอกถ้าคุณอยากจะได้แบบจริงๆจังๆไม่ว่ายังไงผมก็แนะนำให้ไปหาที่เรียนใกล้ๆคุณแล้วคุณสะดวกนะครับขึ้นชื่อว่าเล่นพวกนี้ไม่ว่าจะยังไงมันมีความอันตรายอยู่แล้วแล้วก็สรุปให้ตั้งแต่หัวข้อต้นคลิปเลยว่าถ้ากลัว ก็ไม่ต้องทำครับจบครับแต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าคิดจะเดินสายนี้อยากจะไปกิจกรรมพวกนี้แน่ๆแล้วก็รับได้กับสิ่งที่มันจะตามมามันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ก็พร้อมที่จะสู้ก็จัดไปครับผมโอเคในส่วนของคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ไว้นะครับประมาณนี้ save ตัวเองฝึกฝนต่อไปครับทุกคนสำหรับคนที่กำลังเดินสายนี้อยู่ สวัสดีครับ